สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิออกเดินทางกันจ้า เฮาสิมุ่งหน้าไปเมือง Borlänge เมืองหยัง เมือง Borlänge แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ขับขึ้นไปเทื่อเดียวเนาะจ้ะ เฮาสิไปหยุดพักเมืองหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิเป็นเมืองใด ต้องเดินทางไปนำกันจ้า อุ้ยมีคนหาวนอน เดินทางกัน เอาเก็บของขึ้นรถ เอารถเข็นไปขึ้นรถ อีล่าเอาเข็นไปเองเลยบ่โอ้เบิ่งแต่งตัว คนน้อยแต่งตัวสิไปเที่ยว Hi เซลีน ตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วจ้า อีลาน้อยก็พร้อมแล้ว <laughs> จะขนของเล่นของอย่างมานำออกเดินทางไปนำกันจ้า ตอนนี้เราก็แวะเที่ยงจ้า แวะกินข้าวเที่ยงเราแวะแมคโดนัลล์กินข้าวเที่ยงแบบง่ายๆ รวดเร็วก็คือแมคโดนัลล์จ้ะ อีลาว่าอีลาอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ กินข้าวเทิงรถจ้า <laughs> ซื้อมากินเทิงรถเอา โอ้โห แซ่บขนาด กินเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายโอ้โห นานๆที่จะได้กินจ้า เพราะว่าเซลินจะบ่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้ดูดอก <laughs> อร่อยไหมอ้ำกันอ้ำโอ้โห กิจกรรมระหว่างทางจ้า วาดรูประบายสี รถไฟมาจ้า มาแล้ว โอ้ย ขบวนสั้นๆนึง
Ja, jag Så det tycker jag vi...
แวะจ้า แวะพักรถแล้วก็เลยพากันย่างมาเบิ่งย่างเข้ามาจ้า ตอนนี้เราก็เดินทางมาแล้วหลายชั่วโมงจ้ะ ประมาณ สี่ห้าชั่วโมงมั้งขับรถมาเรื่อยๆเราก็ฮอดเมืองที่เราจะแวะพักแล้วจ้า เมืองนั้นก็คือเมืองโนชปิง นี่เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปไปหาโรงแรมที่เราจองไว้จ้า ขับรถไปโรงแรมจ้า อู้ทางไปโตเซ็นเตอร์ ซื้อโรงแรมจ้า ฮอดแล้วโรงแรมฮอดแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าเปลี่ยนทางเข้าเป็นร้านอาหารที่เฮาจองไว้พร้อม อันนี้ก็บ่รู้คือกัน เขาจะเข้าไปลง เข้าไปเช็คอินก่อน อีลาอยากเข้าห้องน้ำเช็คอินจ้า มองเช็คอิน อีลาอยู่นี่ อยู่ในร้าน ร้านที่เฮาจองไว้ มื้อแลงนี้เลย บ่รู้ อันนี้ อันนี้คือบ่รู้ อยู่ชั้นสองบ่ล่ะ ห้องกะ ประมาณนี้จ้ะ ห้องน้ำจ้า ก็มีอีลากลุ่มทอดถุงเท้าอยู่ เฮาก็พักผ่อนแล้วจ้ะ ได้พักผ่อนน้อยเดียวเพราะว่าเฮามาฮอดสี่โมงเนาะจ้ะเฮาจองร้านอาหารไว้ห้าโมงครึ่งก็มีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งพักผ่อนแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว พากันเลยแต่งตัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิลงไปกินข้าวแลงกันจ้า พร้อมหรือยัง คนน้อยพร้อมนะจ้าสิไปกินข้าว พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปกันจ้า อันนี้คือโต๊ะที่เฮาได้จ้า Sitta där du เซเลน นี่ร้านหนังนี้ ไอพอนั่งข้างนอก ร้านที่เฮากินมื้อนี้จ้าที่จองไว้ ก็คือร้านนี้เลย Stadsbanken อันนี้ก็จะคือเมนูจ้า นี่ แต่เมนูที่เฮาจะกินมื้อนี้ก็คือนี่จ้ะ เนื้อสันใน ชน โกน อันนี้จะเป็นขนมปังเอาไว้กินเล่นจ้า อันนี้จะเป็นฟรีด้วยจ้ะ ของกินเล่นจ้า อาหารเรียกน้ำย่อย จะมีหอยนางรม ขนมปัง โอลีฟ อันนี้จะเป็นอาหารจานหลักจ้า เป็นเนื้อสันในไดเอทจ้า กินข้าวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานจ้าอีลากินไอศครีม อันนี้ของบี นี่ ตอนนี้เฮาก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้าเฮาก็ขึ้นมาพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเฮาก็สินอน Good night กระเดือวิ่งกะ Good night เจอกันมื้ออื่นเช้าจ้า สวัสดีเช้านี้จ้า <laughs> เช้านี้เฮาก็ตื่นเรียบร้อยจ้า ตอนนี้ก็แปดโมงเนาะเดี๋ยวเฮาก็ถ้าถ้าตารู้เจอแต่งตัวแล้วเฮาก็สิลงไปกินข้าวเฮาสิลงไปกินข้าวเช้ากันจ้ะ กินข้าวเช้าแล้วก็สิออกเดินทางกันเลย สิให้ไปฮอดเป้าหมายจ้ะ เพราะว่าเฮาก็มา มาเอ็ดงานนะอีพอเนาะ มาเอ็ดงาน นี่เรากินข้าวแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เฮาก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วจ้ะกำลังสิย่างไปรถกัน นี่พี่พอกับอีละย่างไปรถกันจ้า ตอนเช้ากับอากาศเย็นๆ มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไม่ได้ไปเที่ยวใส่เลย มาฮอดโรงแรมก็ไปกินข้าวแล้วก็นอน ไม่ได้เห็นหยังเลย บรรยากาศรอบๆจ้ะ อันนี้ก็คือโรงแรมที่เฮาพัก ร้านอาหารที่เฮากิน ก็คือติดกันเลย บ่ได้ไปย่างเลาะใส่เลย ได้แต่ย่างไปขึ้นรถนี่ละจ้ะ บ่ได้เที่ยว บ่ได้เที่ยวใส่บ่ได้ไปใส่เลย พามาย่างเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ นี่ เป็นสะพานเป็นน้ำ อาเลียวเซลิน ออกเดินทางกันละจ้า ออกเดินทางกันแล้ว เดินหน้า เดินทางมุ่งหน้าไปสู่เมืองที่เราจะไป <laughs> เมืองนั้นก็คือ Borlänge รถติดเป็นแถวเลยจ้ะ เพราะว่าไปบ่ได้ เขาจะเปิดถนนขึ้นให้เรือข้ามจ้ะ เห็นบ่ อันนี้คือถนน เขาจะเปิดขึ้น ตอนนี้ถนนกระปิดละจ้า ปิดลงแล้วกำลังสิทยอยออก ไปอีลา เล่นสติกเกอร์เอามาติดหน้าเจ้าของมาเลย ติดเล็บพร้อม ตอนนี้กระเทียงละจ้าเฮากะ กำลังเข้าไปสต็อกโฮล์มแต่ว่าเฮาบ่ได้หยุดอยู่สต็อกโฮล์มแล้วจ้ะเฮาขับ ผ่านสต็อกโฮล์มตอนนี้ก็คือรถเริ่มติดรถเริ่มหลายแล้วจ้า ฮัลโหล ตอนนี้เฮาอยู่ไอ้อุปซอลาจ้ะเฮากำลังแวะไปหาร้าน ไทยเฮาสิซื้อข้าวเที่ยงจ้ะ ซื้อแล้วก็สิขับรถออกไปหาหม้องนั่งกิน เพราะว่าตอนนี้มันก็มีแดดเนาะจ้ะ ฮอดแล้วจ้า ร้านนี้เลยที่เราจะมาซื้อข้าวเที่ยงมื้อนี้ เฮาสิขับรถไปเบิ่งไอ้นี้จ้ะ โบสถ์โบสถ์ใหญ่ อยู่ในเมืองอุปซอลา หม้องที่เฮาจอดกินข้าวเที่ยงจ้า นี่เรากินได้มาแล้ว ย่างอีลาอีลาก็นอนสกตื่นบอกว่าสิลินมีอัน มีชิงสาลูกเร็วขนาด คมบีเป็นข้าวผัดจ้า มีกินกับอีลาของตาโรเจอเป็นอัน ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ โอ้ ใกล้จะฮอดห้าโมงแลงแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮาก็ยังบ่รู้ว่าสิได้จอด แวะเมืองใดเนาะจ้ะ ม้าใหญ่ ม้าดอลลาร์น่ะ ของสวีเดน อีลาอยู่พุ่น <laughs> โอ้ย สูงคัก ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วจ้า <laughs> อีพอก็ยังเอ็ดงานอยู่ เฮาก็ยังบ่ได้ได้ไปหาหมองพักหรือหมองอยู่หมองกินหยังเลย งานนี้พอก็คือยังบ่ทันแล้วยัง มีปัญหาเลื่อยเปื่อย สองแม่ลูกกะ ทาทาอยู่ในรถ ตัวกวนตัวกวน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาสิได้พักจักโมงจ้ะมื้อนี้ บรรยากาศทางจ้า สองแม่ลูกทาพอเหตุการณ์ อีลาอยู่นี่ <laughs> ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ สากะมาฮอดโรงแรม กำลังสิได้พักจ้ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้พักดอกเดี๋ยวเฮาสิไปเช็คอินแล้วก็ไปหาข้าวกินจ้ะ มื้อนี้ก็คือเดิกจ้ะเพราะว่าตาโรเจอมีปัญหา <laughs> ในงาน งานมีปัญหาจักหน่อยจ้ะ อีลากับอีพอกะ ขนของอยู่ โรงแรมอยู่ข้างหลังเฮานี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาจะย้ายไปเช็คอิน แล้วกลับน่าจะออกไปหากินข้าวเลยจ้ะ ทุ่มหนึ่งแล้วเบิ่งแน่มืดละมืดมืด ไหนดูเฟอร์ดิน <laughs>
Eh, det finns
ต ก็ไปก็อิน ก็ไปเช็คอินจ้ะอีลานร้องเพลงวันเกิด เว้นจ้ะ ห้องของคืนนี้จ้ะ เมื่อคืนนอนน้ำซิลินบ่ได้อีพอว่านอนบ่ได้น้ำซิลิน ก็เลยต้องมีเตียง เตียงเสริมเตียงพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องบ่ใหญ่ ตอนนี้เฮากันย่างไปหาร้านอาหารจ้ะ สิพากันกินข้าวแลง ทุ่มครึ่งแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวเลย อีลาอยู่ในรถเข็น ย่างไปกันจ้ะ หนาว หนาวเย็นพร้อมบานนี้ค่ะ ฮอดร้านกินข้าวแล้ว จะได้กินข้าวแล้วจ้า กินพิซซ่า พี่ฟ้า ขนมปังจ้า ขนมปังกินเล่นก่อน พี่พอให้พอก็คือกัน อืม กับข้าวก็คือจ้าพาสต้ากับซีฟู้ด พิซซ่า <laughs> มื้อนี้ก็คือกินแบบอย่างง่ายๆจ้ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังสิย่างไปโรงแรม อากาศก็คือหนาว ทั้งหนาวทั้งมืด ใบไม้ ใบไม้ร่น เต็มเลย สวัสดีเช้านี้จ้า หลังจากเมื่อวานเฮากินข้าว กินข้าวแล้วเฮากลับกลับมาห้องแล้วเห็นแสงเหนือจ้ะก็เลยมัวแต่ถ่ายรูปถ่ายหยังกว่าสิได้นอนกระดึกเติบ
Mamma is.
อืม
Mamma
โอ้อีลาอีลาจะให้เบิ่งอัน
There.
นี่อีลาจะให้เบิ่งอันนั้น เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งข้างนอกจ้า
Mamma
เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปกินข้าวเช้ากันจ้า โอ้น้ำแข็งเต็มเลย
Min is.
โอ้โอ้ <laughs> หลังคาเป็นน้ำแข็งยามมื้อเช้า อันนี้จะเป็นข้าวเช้าจ้า นี่ จะเป็นโซนนี้ อันนี้ส่วน ส่วนของหอน ข้าวเช้าจ้า
Mamma, pappa sitter baby.
ออก ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วจ้า กำลังเดินทางต่อ มื้อนี้ก็คือบ่รู้เป้าหมายเลยจ้ะ เพราะว่าตามตาลูเจอไปเนาะ <laughs> เพราะว่าเราเอ็ดงาน
Jag har inte detta hållet.
เพราะว่าเราเอ็ดงานเนาะแล้วก็ตามเราไปเราก็ยังบ่มีเป้าหมายที่แน่ชัด ไปจ้าเดินทางไปนำกัน อีหลาก็จักเล่นหยัง เฮาแวะพักเที่ยงจ้า เฮาไปซื้อซื้อข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เป็นข้าวเป็นอาหารไทยจ้ามีส้มตำตำมะฮุ่งพร้อม นี่เฮามาแวะมองนี้จ้ะ เป็น museum บ่เป็นอีหยัง มีสัตว์พร้อมไดไปไปย่างเบิ่งจ้ะ อีลาตื่นเต้นขนาด โอ้ย แพะ พุ่นน่ะ เห็นอยู่บ่จ้ะแพะอยู่ในพุ่นข้างในพุ่นแพะหลายโตแท้ นี่ พุ่นแพะอยู่ไปอยู่พุ่นแพะหั่น ข้าวเที่ยงจ้า มีตำมะฮุ่งข้าวผัดให้ลาไม่พอกินเอาทุน นี่ กับบรรยากาศอีลาเห็นกระต่ายน้อย บอกว่าอั่นให้แม่มาเบิ่งแม่ยังกินข้าวบ่แล้วอยู่ ฟ้าวหอบมาเลยบาดนี้ พุ่นน่ะ เอาใบไม้ให้กระต่ายน้อย เอาไปขี้หมูละบาดนี้ ฝั่งนี้มีกระต่ายอีหลี พุ่นน่ะแล่นเล่น โอ้ยกระต่ายน้อย ลายตัวแท้ อ๋อมาเบิ่งเป็ดบาดนี่ โอ้ยเป็ด <laughs> เป็ดเล่นน้ำเวลาตื่น
Han badar. Man räknar sig för dem för att de är farliga.
มาเบิ่งแกะบาดนี้จ้ะ
Det är ström i det.
อ๋อ
Tänk dig det är ström i den.
แกะใหญ่อันเขาใหญ่ขนาด อีลาอยากเบิ่งม้า
Det var inte
มากหลายม้าค่ะม้าผับอยู่ข้างในพู
Man får inte rida på dem.
โอ้ม้าอยู่ข้างในพูสามโต อีลาเห็นอยู่บ่น้อออกเดินทางกันต่อจ้า ก่อนเข้าอีลาเทิงรถต่อ อีลาค่ะ แต่ไปเบิ่งกัน พวกเป็ด พวกกันกระต่ายบ่กินฮอดข้าวได้ป้อนต่ออยู่ในรถจ้า ออกเดินทางกันต่อจ้า <laughs> ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วจ้าเรากำลังสิไปหาโรงแรมที่จองไว้ก่อนหน้านี้เนาะจ้ะกะค่ำคือเก่าจ้ะมื้อนี้แต่ยังกะ แต่ยังบ่ฮอดเรือนคือเก่าก็น่าจะพักคืนนี้มื้ออื่นเช้าก็น่าจะขับลงเมือบ้านจ้า โอ้ นี่ ว้าว vad fin และโรงแรมมื้อนี้จ้า ห้องของมื้อนี้จ้า ก็จะมีโซฟา มีเตียง อีลาอยู่นี่ หาย ห้องน้ำ ตอนนี้เรากำลังสิย่างออกไปหากินข้าวแลงกันจ้า <laughs> อีหมอกิลายุนโอ้ยอีลาแหลนล่ะ อากาศก็เย็นจ้ะ เย็นหนาว วันอาทิตย์ร้านก็บ่ค่อยเปิดหลายเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งว่าสิมีร้านใดให้กินข้าวแน่ ในตัว center จ้ะวันอาทิตย์ก็สิมิดมิดเงียบๆนะเนาะจ้ะ ย่างไปจ้ะ เขาคิดว่าจะกินร้านนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเมนูกันจ้ะ คนก็คือหลายอยู่ได้ล่ะ บรรยากาศในร้านจ้า นั่งได้ทั้งทั้งนอกทั้งใน อีลากำลังถอดเสื้อกำลังแปลงร่าง กับข้าวมื้อนี้จ้า ของบีเป็นปลา ของตอนเราเจอเป็นเนื้อ ตอนนี้เราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังสิกลับไปโรงแรม อีลาจะเล่น <laughs> หนาว ยัง ยังกลับโรงแรมกันจ้า เราก็กลับมาห้องเรียบร้อยแล้วจ้า สิพากันนอนละอีลาละอีลา <laughs> แล้วยังนอนละวะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิฮอดบ้านบ่จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ามื้ออื่นเช้าเด้อ มื้อนี้ก็คือหลับฝันดีจ้า สวัสดีเช้านี้จ้า เช้านี้เฮาก็สิลงไปกินข้าวแล้วก็สิพากันออกเมือเลย เพราะว่าก็ขึ้นฮอดบ้านแล้ว อาหารเช้าจ้า นี่ โอ้ยอีลาเป็นนักสืบ กินสมูทตี้บะ ข้าวเช้าจ้า เดิมๆ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันละจ้า มื้อนี้ก็คิดว่าฮอดเฮือนแน่นอน ขับจากนี้จากเมืองนี้กลับบ้านก็ประมาณห้าชั่วโมงจ้ะ ถ้าขับตรงเลย แบบบ่ต้องแวะบ่ต้องพักหั้นนะห้าชั่วโมง แต่บ่รู้ว่าเราสิสิแพะแวะกินข้าวเที่ยงไส เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านไปนำกันจ้า
Det är möjligtvis så att man kan bli den i skolan. Men vi får väl igen. Nej, nej, men så att folk så det hade det hände förut.